ครับสวัสดีวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้ฉันก็มากับรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่ 23 กรุงเทพอุบลราชธานีตอนนี้เราก็กำลังเข้าสู่สถานีศรีขอรภูมิแล้วนะฉันก็จะให้แกดูมุมมองหน้ารถไฟโมไปกับฉันนะในช่วงศรีขอรภูมิยันศรีสะเกษนะครับผม นะศรีขอรภูมินี่ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาก็จอดรับส่งผู้โดยสาร ศรีขอรภูมินี่ของเราก็ถึงตี 4นะครับผมตี 4:38เดี๋ยวออกตี 4:43นะครับผมก็รอเวลาออก <coughs> รอเวลาออกนะครับผมก่อนถึงก่อนเวลาไม่กี่นาทีนะครับผมแล้วก็รอเวลาออกนี่เห็นไหมรถไฟตามเวลานี่เขาเรียกรถไฟตามเวลาด้วยนะนี่รถก็จอดแล้วก็ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีศรีขอรภูมิก็เตรียมสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อย <coughs> นะ รอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะค่อยลงไปหลังจากที่ส่ง ผู้โดยสารเรียบร้อยเราก็เดินทางกันต่อนะเราเดินทางกันต่อนะเดี๋ยวก็เราก็จะไปผ่านสถานีบ้านกะลันนะผ่านนะบ้านกะลันเนี่ยผ่านนะเพราะเราเป็นรถด่วนพิเศษนะครับผมจะจอดเฉพาะสถานีใหญ่ๆนะครับผมนี่บ้านใครอยู่บ้านกะลันนี่ก็ตอนตี 4ตี 5เข้าไปแล้วในบ้านแกก็ยังมืดอยู่เลยนะครับผมนะอ้าวกั้นดีโอ้โหไฟกั้นมันสว่างสวัยเหลือเกินนะแสบตรงแสบตาเหลือเกินแม่เหมือนอย่างกับไฟถงไฟเทคเลยโอ้ยสุดยอดนะครับสุดยอดนะเมื่อผ่านบ้านกะลันแล้วต่อไปก็เข้าสู่สถานีสำโรงทาบก็ผ่านอีกเหมือนเดิมนะสำโรงทาบบ้านใครขอเสียงหน่อยยกมือกวักกวักมือเรียกยกมือกวักกวักกวักมือเรียกหน่อยนะว่าบ้านฉันบ้านฉันนะเมื่อผ่านสำโรงทาบไปแล้วโอ้โห มันก็ผ่านสะพานดำยามค่ำคืนมันสวยสดงดงามมีลายขาวดำแน่ <laughs> สวยจริงๆนะเอาการดีนะเราก็มองอยู่กันแค่นี้นะครับผมนะนี่ก็เข้าสู่สถานีอีกแล้วนะครับผมคนขับรถไฟเขาก็ดูรู้นะครับว่าตรงไหนจะเข้าสถานีตรงไหนจะเครื่องกั้นจะกั้นนะไม่ใช่ว่าแกจำได้ยังไงแล้วว่ามันกั้นนะฉันก็มีเทคนิคของฉันนั้นร่ำเรียนมานี่ก็สถานีห้วยทับทันก็ผ่านอีกนะครับผมห้วยทับทันนะครับผมก็ไม่จอดนะครับผมสำหรับรถด่วนพิเศษ วัดอีสานวัฒนาขบวนที่ 23 นะครับผมต่อไปก็เข้าสู่สถานีอุทุมพรสถานีอุทุมพรนี่ขบวนรถด่วนพิเศษของเราก็จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับผมนะจอดรับส่งผู้โดยสารสถานีอุทุมพรนี่ในส่วนของช่างเครื่องก็ต้องระวังให้ดีนะครับผมเพราะว่า ชานหลังคามันต่ำนะสังเกตดีๆนะครับผู้โดยสารไม่เป็นไรแต่ ช่างเครื่องต้องระวังเขาโผล่หัวไปรับห่วงนะครับผมโผล่หัวไปรับห่วงนะครับผมเดี๋ยวหลังคาจะเอา เลือดที่หัวออกเข้านะเลือดที่หัวออกเข้าเพราะมันต่ำเพราะฉะนั้นต้องเตือนกันและระวังกันนะครับผมนะเดี๋ยวจะเห็นช่างเครื่องบาดเจ็บนะครับ นะนี่ก็คือสถานีอุทุมพรพิสัยยามค่ำคืนอุทุมพรพิสัยของเราก็ถึงที่5:13 นาทีนะ13 นาทีได้ออกที่ 5:20โอ้โหก็มีเวลาจอดตั้ง7 นาทีนะใช่ไหมเนี่ยถึงก่อนเวลานะครับผมแล้วก็รอเวลาออกเป็นไงล่ะรถเนี่ยแหมบางคนบอกโอ้ทำไมมันไม่ตรงตามเวลามันก็ตรงบ้างตามแล้วแต่สถานีอาจนี้อาจตรงสถานีหน้าอาจจะไม่ตรงมันอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหลายอย่างเช่นสินค้าเยอะผู้โดยสารขึ้นลงเยอะหรือว่ามีเบาทงเบาทางมันก็มีหลายภาคส่วนที่มาเกี่ยวมาข้องนะครับผมนะไม่ใช่ว่ามันจะช้าไปหมดเสมอไหร่ละพ่อคุณเนี่ยคุณตอนนี้ก็ได้เวลาออกจากสถานีอุทุมพรแล้วนะ ต่อไปก็สถานีบ้านเนียมนี่ฉันผ่านเลยนะไปจอดที่ศรีสะเกษเลยเพราะว่าฟ้ามันเริ่มสางแล้วนะฟ้ามันเริ่มออกสีม่วงนะม่วงสวยโอ้โหดูธรรมชาติสองข้างทางแล้วก็ทางรถไฟของเราที่นะฮะมัน คลาสสิกมันคลาสสิกนะถ้าเห็นอะไรแปลกแหวกแนวก็ช่วยตะกิดกันด้วยนะแต่ไม่ต้องมาบอกตอนนี้นะให้มาบอกตอนเช้าให้มาบอกตอนเช้าถ้าเห็นมีอะไรผิดปกตินะเห็นมีคนเรื่องเงาดำเงาดำยืนกวักมือโบกยกมือเรียกก็ไม่ต้องพูดนะเขาไม่ให้ทักเข้าป่าเขาไม่เคยพูดถึงเสือเข้าป่าเขาอะไรกลางค่ำคือให้พูดถึงผีปีศาจนะไม่เอาไม่เอาไม่พูดต่อไปก็สถานีศรีสะเกษนะครับผมสถานีศรีสะเกษก็จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับผมสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษของเราก็จอดรับส่งผู้โดยสารนะตอนนี้ฟ้าก็เริ่มสวยแล้วนะครับเป็นสีม่วงออกสีม่วงๆแล้วนะแสดงว่าเริ่มเช้าแล้วนะไอ้ทางเครื่องกั้นสถานีเขาก็วอมาว่าผ่านตัวนู้นตัวนี้ให้วอบอกเขาด้วยฉันก็วอบอกไปว่าเอามาแล้วใกล้ถึงแล้วแต่แกก็ไม่มีน้ำจิตน้ำใจเลยที่จะมาวอมาบอกว่ากั้นดีแล้วนะเดี๋ยวนี้แปลกเนาะไม่รู้ใครไปสั่งไปอะไรว่าไม่ให้วอบอกก็แปลกผู้แปลกคนกันเนาะนะแกก็วอมันก็ได้ว่ากั้นแล้วนะเพราะมันเป็นทางโค้งแกดูมุมมองฉันเห็นไหมนะว่าแกกั้นหรือไม่กั้นเนี่ย นะฉันมองไม่เห็นหรอกนะว่าแกกั้นแล้วนะต้องอาศัยแสงสะท้อนแวบแวบแวบมันก็ทำให้รถต้องเสียเวลาต้องลงห้ามล้อเบรกเบิกมันก็สึกมันก็หล่อแหมอย่า พูดแล้วมันคันปากนะวอมาถามเราได้ว่าถึงตรงนี้ให้แจ้งบอกด้วยแต่เวลาฉันบอกแกแล้วแกกั้นแล้วแกก็มีน้ำจิตน้ำใจหน่อยคนไทยหรือเปล่าแกคนไทยหรือเปล่าเนี่ยก็วอบอกหน่อยที่กั้นแล้วเนี่ยกั้นโรงแรมกั้นโรงพยาบาลเนี่ยแม่มัน รู้สึกน้อยอกน้อยใจกันไม่ต้องเลยนะไม่ต้องคุยกับฉันฉันไม่คุยกับแกละ นะคราวหน้ามาแกไม่ต้องวอบอกที่ฉันเบามาถ้าแกไม่กันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน แม่มันน่าน้อยอกน้อยใจนะเนี่ยต่อไปก็เข้าสู่สถานีศรีสะเกษนะ ไม่งอนไม่ต้องมองฉันไม่มองฉันไม่คุยฉันงอน <laughs> นะต่อไปก็เข้าสู่สถานีศรีสะเกษนะครับผมนะขบวนรถด่วนของเราก็จอดรับส่งผู้โดยสารเหมือนเดิมนะครับศรีสะเกษนี่ส่วนมากบางครั้งเราก็จะไปซื้อเนี่ยครับไก่ย่างใบตองชาติตรงเครื่องกั้นด้านเหนือนะครับผมด้านเหนือนะครับเพราะว่าเรามีเวลานะครับผมศรีสะเกษเราก็ถึงตี 5:35นะออกตี 5:39ก็มีเวลาจอดตรงนี้อยู่ประมาณ4นาทีนะครับผม4นาทีเพราะตามเวลามันออก39เราก็มาก่อนนะครับผม มาก่อนนะครับตามเวลาต้องมาถึง38แล้วก็มาก่อน3นาที3นาทีนะครับผมนี่รถก็เบาแล้วครับเบาเข้าสู่สถานีศรีสะเกษท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีศรีสะเกษก็เตรียมสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยนะแต่ละตู้ของขบวนรถของเราก็จะมีพนักงานประจำอยู่เขาก็จะแจ้งนะครับผมช่วยแจ้งใครจะลงไหนไหนเขาก็ต้องแจ้งนะเขาต้องมีเป็นผู้รับผิดชอบนะครับผมเป็นผู้รับผิดชอบนะครับผม ครับผมนี่ก็ตอนยามตี 5:30แล้วนะครับผมที่สถานีศรีสะเกษก็เงียบเงียบเงียบเหงาเหงานะหนาวหนาวเย็นเย็นนะเงียบเงียบเหงาเหงาหนาวหนาวเย็นเย็นนะครับผมนะนี่ก็เป็นมุมมองหน้ารถไฟนะครับผมรถด่วนพิเศษอีสานวัฒนาขบวนที่23กรุงเทพอุบลนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาสาววาลินสาววาลินไม่ต้องกินน้ำตาแล้วเพราะหนุ่มรถไฟกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ นะก็รักเหมือนเดิมนะครับผมรักเหมือนเดิมนะครับผมข้างหน้านะครับผมที่เขาขายไก่ย่างใบตองชาติแต่สังเกตดูรู้สึกจะไม่ขายนะวันนี้ไม่ขายนะโอเคนะมาต่อตอนต่อไปกันนะครับผมเดี๋ยวมาต่อตอนต่อไปกันนะครับ